กล้วยของบักคาดเหรอ
กินอาหารกลางวันอีกแล้วค่ะพี่น้อง พักกันหมานแมงดา
เมื่อวานนี่ไม่ได้ซื้อได้เลย
มาคือเล็บมือนางแท้
หัวผสมประกอบ
เราไปหัวกันไปร้อนกล่องนี่เห็นว่าถึงงามถึงว่า
อืม
เจ้าเนาะ
อืม
มันก็อยู่ฮะเมื่อบาทบอก
พอไปแล้วมันไม่อยู่หรอก
แห้งลงน้ำลึกกับแห้งตะได้นี่แม่นี่แม่ฟังทั้งนี้แม่ มันเจ้าเจ้าไว้ล่ะ
แม่
กินขนมค่ะพี่น้อง ส้มเขียวหวานค่ะ ขนมค่ะกล้วยค่ะมาเด้อกินน้ำกัน แซ่บๆ
มื้อนี้ไอ้ว่า
กินกล้วยนะจะได้กล้วยกล้วย
เขาบอกกัน
บ้านนี้จุกอีหลีเมื่อวานเนี่ยมา
เอา เอารส
ไม่ได้กินนะ
อืม
ไปอยู่บ้านกับบ่มีหาได้กับบ่มีขอใส่กระเป๋าแล้วขอมัดไว้
ไอ้ว่ามันตัวลืมเนาะ อืม
ต้องกินของป้ามื้อนั่นล่ะเดี๋ยวจะสมเขียวหวานนั่นน่ะ
อืมอืมอืม อืม
ไปที่นี่ข่อยไปเอาหอยไว้จังซี่จะบอกสมมันขาดไปว่าได้
บักตุ่มกับยายลูกรถเนาะ
โอ้ สำคัญเนาะกาเนี่ยเนาะ
ถ้าตัดเนี่ยถ้ามันหอยได้คือยังได้หวานบ้าเนี่ยมาเตะถึงไปยัง
ลืมไปโลดเนาะ
อืม
ผู้เดียวสิเดียว
ให้ยำไง
เขาบอกขาย
ให้ยำให้ยำด้วยหญ้าแดงๆอะยำไปหมดเลย หญ้าแดงๆ
ตัวเขาก็จะมาน้องตก
อืม
มัน ได้
อืม
แล้วก็
ต่อไป อย่าเปลี่ยนมาแข่งนอนที่ไหน
ให้ยำไปแล้วนะหญ้าแดงๆหญ้าตีน
ให้ยำขึ้นมาเนี่ยเป็นตัน
อืม
น้ำขึ้นดีๆเลยเนาะ
ตอนนี้
อืม
น้ำกับน้ำที่กินยังสิล่ะเอเล่อยู่จ้า
แซ่บเด้อเนี่ยเห็นว่างเถอะอืม
บอกแล้วเขาว่าเขา บ่ได้ ถ้าตัวขึ้นบอกให้เด้อ เขาสั่งแล้วฮะ สั่งแล้วก็เดินไป พี่น้องกูมีอยู่หรอกคิดว่าอยู่ใน
แซ่บเด้อเหนียวทิ้งๆกล้วยอีหยังเอาเหนียว แซ่บวะนี่แม่
เล็บแมวเล็บหมา
หน่อย <laughs> หน่อยผู้ให้แบบนี้เพียงไว้แซ่บบ่เหนียวกล้วยอีหยังบ่เนี่ย
บอกเขาปั้นกินดีดีน่ะ
เล็บแมวเล็บหมาไปเยอะ
อืม
น้อยๆของมันน่ะ
มันแซ่บแม่เหนียวดีๆวะนี่แม่น้อง
แมวเล่เนาะ นะ แบบเดียว
วันนี้พวกมา200ป่ะ
นั่นแหละ
บ่ขายกระทั่งเขาก็เอาพวกนี้ละ ขอให้ได้เสียกให้เบอร์โทรเขาพุ่นนี้ล่ะนัดเขาวันจันทร์พุ่นล่ะพุ่นล่ะโอ้ยอีห่า ยากจะฟ้องก่อน
เมื่อวานนี้ไปซื้อเนื้อวัว เนื้อวัวที่เขาต้มแล้วนะ มาเรียกเอานะที่เขาต้มแล้วแล้วนะ
เนี่ยว่าผู้ใด
หอมไม่ไว้ อยู่หน้าโรงงานของผมเมื่อวานนี้
โอ้
แต่ที่นี่เขาต้มไปก็แต่แซ่บก็ไปที่อยากกินไรเสียหลักผมซื้อจักเสีย
อืม
เมื่อนั้นซื้อเมื่อวานนี้ซื้อมา180 บาท
โอ
เอียกั้บบอกกินปักบมกับบอกกินอีป้ากับบอกกินอียายกับบอกกิ้น
ซื้อมาจังใดกระดอแท
เขาไปกินเนี่ยก็ยังซื้อมาปานนั้น
บาทที่นี่ก็ว่าหลานสิกินโอ้ยพ่ออีแม่คอยตักให้ตาเสือตั้งมือสอง
อืม
เพราะยังกินอยู่กับใครแน่เนาะ
เออเนี่ยกับไปดีดีบัดเนี่ยเขาบอกกินบัดเนี่ยเขาเข้าใจว่าลูกหลานสิกิน น่ะ
อืม
โอ้
เมื่อวานนี้งัวบักคมกับตาขา
ย
เพราะว่าขามันตกอีหยังมันบ่
คมอีนิ่มบ่ติขายแล้วเขาขายได้ฮะเนี่ยพี่
เขาเฮ็ดพูดละ500ว่าซั่น
ก็ว่าให้แต่บลาดว่าไม่เอาไปเมาใครเอาไปเลยกับเฮ็ดไข่สั้น
อืม เตี้ย อืม
เดี๋ยวแล้วก็เมาบ่เมาได้ เสียงอีเย้า
เนี่ย
เอาอยู่
เนี่ย
เนี่ย
ไม่ไข่เขาไปเลยเท่าไหร่บ่หมื่นเท่าไหร่บ่
เดี๋ยว
แล้วบัดนี้เขาก็เฮ็ดขายละ เฮ็ดเวลาไม่เฮ็ดไปให้ แต่ที่นี่ปะกัน หัวเยี่ยน
เอาคนละครึ่ง
เขาสิผัวเขาละเนาะ
บ่บ่หัวอีแมว แต่ที่อย่างก็ซื้ออย่างกับหัวอีแมวมันแมวสบายน่ะ
นี่
สบายสบาย
ไว้
ไปเอาหัวมันกับหนังมัน200เดี๋ยวมันน่ะโอ้ยเอามากินอย่างหัวมันสะดวกภาษาว่าเนื้อมันหรือว่าสิ นู่นล่ะปากทางอยู่อันบัด
คือบ่กินเนี่ยมันโลดเนาะ
เออ
เอากินนั้นเบิดได้เนี่ยน้องเนี่ยเดี๋ยว
ที่ไป
เนาะ
ซื้อไม้อย่างของสัตว์ถึงหรือว่าสิดอกเจ้าของนี่กินสมพันธ์
แย่งกัน แล้วสิเฮ็ดยากเนาะหนังโอ้ย
เย้ ยภาษาว่า
อืม
ตัวที่มาต้มน้ำมาขูดโอ้ย
หัวมันเนาะ แม่น นั่นมันจะได้ถั่ว ผู้หลานเนี่ยจากโลนึงอะกินนมเปียงแต่ต้นเดียว
เพิ่นมักจังซั่น เพิ่นมักหนังเพิ่นมักเนี่ยเพิ่นมักหัว
ขี้ข้านเฮ็ดเองอ่ะ
โอ้ยเสียข้านเฮ็ดจัง ที่บอกว่าโอ้ยดีรู้สึกเลยป่ะ
กินงานนี้นางแล้วขางัวน่ะ
อืม
บ่พากันเฮ็ดกิน
อืม
หนังเขาที่เอาให้เขาไปซื่อๆ
เดี๋ยว
ทั้งหนังทั้งหัว
เอาเฮ็ดบ่ไหวดิ
กินแล้วก็สุกๆมันๆเด้อ
ได้สิเมีย
กินแล้วอย่าว่าเมียเด้อ
เมียงานผู้ดอกบ่แม่นเมียมันเนี่ย
<laughs>
180 บาทแต่มาเทใส่แบบนี้ บ่มีผู้ใดกินผู้ใดก็เอะ
โอ้ยก็ซื้อหลายโพด
ผู้ใดก็เอะ เว้ยก็เลือกแล้ว
ก็บ่ถามหลานสักก่อนว่ามันกินเนี่ยบ่
แจ ก ไปของตวงซื้อมาหวานนี่ก็จับไปเขาก็สั่งเนาะไก่แพงอยู่แล้วมันบอกแล้วเนี่ย
แม่น
เว้ย180ว่าซั่น ปัดที่นี่ไปเปิดให้เนี่ยเขาตักออกไหม เรียกได้กินได้คำเดียววางไปจ่อยบักบมกินคำเดียววางหนีไปเอาสะดอก
เขาบ่กินเนี่ยเด็กน้อยหมู่เนี่ย
คนรุ่นใหม่เขาบ่กินเนี่ย
เขากินแต่หมู
ดีเลยบอกว่า บักทั่วในตู้ ตำเลย ทอดไข่แต่ดอก
อืม
บ่ให้กินแล้วคน มันดิซีรีป่ะต้มมาม่ากินเอา
อืม
เด็กน้อยมึงสั่นล่ะ
เนี่ยเรากินบ่หมดก็แห้งเงี้ยเกิดมาเมื่อเช้าน่ะ
เอาลูก ให้มันต้มเปียๆ
มันเปื่อยอยู่แล้วนะก็แซ่บอยู่เด้ เจ้าของก็กินคนเดียวมันก็อิ่มเนาะแต่กินก็เป็น
เอาบ่พักบ่ผ่อนเตะขึ้นมาเปียง
เนาะ
ถ้าจมลงหันบ่พักกันไปแล่นไปเอาเด้
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ